อ่าวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ปัญหายอดตกกันบ้าง ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรอ่าช่องผมเป็นช่องเรียวๆเนาะยอดสูงก็โชว์ยอดตกก็โชว์วันนี้เป็นวันที่ยอดค่อนข้างจะน้อยนะเออยอดร้อยยี่สิบสามขายได้แปดชิ้น แต่วิววิวปกติอยู่นะเออวิวลดลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่เยอะ แต่ยอดตกลงอย่างมากอ่าสาเหตุที่ยอดตกนะผมวิเคราะห์ตามนี้ อันที่หนึ่งครับ วันนี้ผมโพสต์น้อยอ่าคือถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่ TikTok นะ ผมแนะนำให้คุณโพสต์เยอะที่สุดเท่าที่จะโพสต์ได้ ถ้าคุณโพสต์น้อยมันก็ได้ยอดน้อย จริงๆนะวันเนี้ยทั้งวันนะถึงตอนเย็นยอดแค่สี่สิบกว่าบาทนะ เออ อันเนี้ยวันนี้ผมมานั่งดูยอดมันแค่สี่สิบกว่าบาท เออ แต่มันเพิ่งมาเพิ่มตอนหลัง เนี่ยรู้ป่ะมันเพิ่มได้ไงอ่ะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เนี่ยวันนี้ผมโพสต์วิดีโอไปแค่แปดคลิป ปกติอยากจะโพสต์สิบกว่าคลิป อ่าวันนี้โพสต์ไปแปดคลิป จริงๆน้อยกว่าแปดด้วยนะ เออจริงๆโพสต์ไปประมาณสามคลิป อ่าบางคนบอกว่าโพสต์ห้าคลิปก็พออะไรอย่างเงี้ย อันนั้นน่ะคือถ้าเกิดผู้ถ้าเกิดคุณมีผู้ติดตามเยอะแล้วอ่ะ คุณโพสต์วันละคลิปหรืออาทิตย์ละคลิปอ่ะมันก็ไม่มีปัญหา หลายคนนะมือใหม่ไปเชื่อไอ้พวกมันมีผู้ติดตามเยอะ คือผู้ติดตามเยอะโพสต์น้อยๆคนมันก็ดู มันจะดันคลิปเก่าถ้าเกิดคุณผู้ติดตามเยอะ แต่ช่องของผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ ช่องของผมนะ ผู้ติดตามเนี่ย ดูนะ ดูนะ ผู้ติดตามเนี่ย มีแค่สองร้อยกว่าคนเห็นปะผู้ติดตามมีแค่สองร้อยกว่าคน การที่เราโพสต์น้อยนะมันจะมองว่าเราแบบยังไม่ active เออ ถ้าคุณผู้ติดตามน้อยๆไม่แบบหลักร้อยหลักพันต้นๆอะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้คุณโพสต์เยอะๆ เออ เพราะว่าผมลองไปทำตามไอ้พวกแบบโค้ชโค้ชที่มันทำมาก่อนนะเออ มันผู้ติดตามเป็นหมื่น โพสต์หน่อยเดียวมันก็ขึ้น เออ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ติดตามน้อยนะ คุณเชื่อ คุณคุณเลือกเอาคุณจะเชื่อคนที่เขาทำก่อน ผู้ติดตามเป็นหมื่นแล้วคุณทำไม่ได้อย่างเขา กับคนที่เลเวลใกล้ๆกับคุณเห็นปะผมเชื่อคุณคุณแบบผู้ติดตามพอๆกับผมบางคนมากกว่าผมอีก เออ ฉะนั้นน่ะ ลักษณะอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ได้เป็นแค่บัญชีเดียวนะ เป็นสองบัญชี เออ อีกอันนึงอะผมใช้ เอ ไอ ทำ ผมลองไม่โพสต์ยอดก็ไม่ขึ้น เออ ฉะนั้นน่ะ ถ้าผู้ติดตามเรายังน้อยอยู่นะ เราต้องโพสต์บ่อยๆ อ่า เราต้องโพสต์บ่อยๆ แต่อีกอันนึงอ่ะ ผู้ติดตามมันเป็นช่องเก่า มันผู้ติดตามพันต้นๆ อันนั้นนะผมโพสต์แค่วันละคลิป เออ มันก็ดันแต่มันก็ขายไม่ได้ ได้บ้างไม่ได้บ้าง เออ ฉะนั้นอ่ะ การที่คุณมีผู้ติดตามน้อย คุณต้องโพสต์บ่อยๆ เออ อันเนี้ยมันไม่ได้บอกว่าเป็น มันไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องที่ถูกเรื่องที่ผิดนะ แต่การโพสต์บ่อยขึ้นมันทำให้เรายอดขายเยอะขึ้น อย่างที่ผมบอกอ่ะ วันเนี้ยจริงๆนะ วันเนี้ยจริงๆน่ะ ผู้ติด ไอ้ไหนนะ วันนี้มันยังดูไม่ได้เนาะ วันนี้จริงๆมันสี่สิบกว่าบาทเออแล้วปกติหัวค่ำผมไม่โพสต์เออผมก็มาโพสต์คลิปตอนหัวค่ำอีกประมาณ สามสี่ คลิปเป็นการดันคลิปเออพอโพสต์ปุ๊บเอาขายได้เลยเออคือบางวันน่ะไอคลิปที่โพสต์ก็ขายได้บางวันที่ขายได้มันก็เป็นอันอื่นฉะนั้นน่ะการโพสต์ทั้งวัน <laughs> มันเป็นสิ่งที่ดีอาจจะตั้งเวลาโพสต์วันหนึ่งยี่สิบสี่โพสต์ก็ได้อะไม่ต้องยี่สิบสี่โพสต์ก็ได้เอาเอาเวลาแบบเวลาที่แบบ peak time หกโมงถึงเที่ยงหกคลิป แล้วก็หกโมงเย็นถึงหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนอีกหกคลิปวันหนึ่งสิบสองคลิปเออตั้งเวลาโพสต์หรือโพสต์แบบโพสต์ให้มันบ่อยที่สุดอะนะเออ <laughs> สำหรับผมอะผมคิดว่าการโพสต์บ่อยเป็นสิ่งที่ดีเออการโพสต์บ่อยเป็นสิ่งที่ดีพรุ่งนี้ผมก็ตั้งเวลาโพสต์แล้ว เนี่ยวันเนี้ยวันนี้นะดูนะวันนี้จริงๆไอ้คลิปบนไม่มี คลิปบนไม่มีคลิปเนี่ยคือ สาเหตุที่ต้องโพสต์บ่อยอีกอันหนึ่งก็คือการที่เราโพสต์บ่อยอ่ะยอดวิวเราจะได้ทุกทุกโพสต์เนี่ยอย่างผมอ่ะหนึ่งโพสต์ก็ได้ประมาณสามร้อยวิวบางอันมันก็ดันไปห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยบางอันมันก็ติดอยู่ที่ร้อยกว่าแสดงว่าคุณโพสต์สิบโพสต์วิวคุณก็จะขึ้น สามพัน วิวโดยประมาณคุณโพสต์ร้อยโพสต์โพสต์วิวขึ้นสามหมื่นโดยประมาณเออแต่เนี้ยเราพูดในเรื่องของช่องติดตามผู้ติดตามแบบคนน้อยๆเนาะเออฉะนั้นน่ะ ผมมองว่าเนี่ยคุณโพสต์ไปเถอะสาเหตุที่เราต้องโพสต์เยอะเพราะว่า เอ ไอ จะได้เข้าใจเราด้วย เอ คือช่องคุณผู้ติดตามน้อยถูกปะ เอ ไอ ก็ไม่เข้าใจว่าช่องคุณเป็นเนื้อหายังไงแต่ถ้าเกิดคุณมีผู้ติดตามเยอะ เอ ไอ มันก็เอาผู้ติดตามมาวิเคราะห์ว่าผู้ติดตามมันเป็นแนวไหนเออมันก็จะแบบมันก็จะแม่นขึ้นแต่เนี้ยผู้ติดตามแค่สองร้อยข้อมูลมันไม่พอผมก็เลยต้องทำคลิปเยอะๆฉะนั้นนะผมขอยืนยันเลยนะว่าการโพสต์เยอะเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ต้องโพสต์ให้มีความหลากหลายเออคือผมจะไม่ใช้ว่าโพสต์มีคุณภาพนะให้คุณหลากหลายสินค้าหลากหลายมุมมองหลากหลายรูปแบบการนำเสนอเนี่ยแบบเนี้ยคือ work เออฉะนั้นอะมือใหม่ก็ก็เลือกเอาจะเชื่อไอ้พวกเทพๆที่แบบเขาได้เดือนละเป็นแสนเป็นล้านแต่คุณทำเขาไม่ทันที่เขาบอกว่าโพสต์วันละคลิปผมยังจะบอกให้เลยนะคนที่เขาได้เป็นล้านเขาก็โพสต์พอๆกับผมนะเออ ผมดูนะเดือนเดือนที่ผ่านมา เดือนตอนแรกอะผมดูเดือนที่แล้วอะเขายังโพสต์น้อยแต่มาดูเดือนนี้เขาโพสต์หนักมากโพสต์แบบประมาณวันละยี่สิบโพสต์เออเนี่ยเห็นไหมคนได้แล้วเป็นล้านเขาก็ได้เขาก็ยังโพสต์เยอะเออเขาก็ยังโพสต์เยอะเพราะว่าการโพสต์เยอะมันเพิ่มยอดวิวเพิ่มปฏิสัมพันธ์เพิ่มนู่นเพิ่มนี่แล้ว เอ ไอ มันจะดันคลิปเก่าๆคลิปใหม่ๆมันจะดันหมดนะเอาเป็นว่าโพสต์แล้วมันไม่เสียตังค์ก็โพสต์ไปเถอะนะในมุมมองของผมอ่านี่ก็ไว้เท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากสวัสดีครับ วันนี้ไปเร็วง่วงนอนแล้วห้าทุ่มแล้วเนี่ยจะเที่ยงคืนแล้ว